Blue CN Blue CN Blue เต็มที่ครับ
와우.
โอเค โอเค Voice Thailand เราจะได้สัมภาษณ์กันนะครับ โอเค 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 calm down โอเค เดี๋ยวยังไงครับ ให้สี่หนุ่มครับ แนะนำทักทาย Voice Thailand หน่อยครับ
สวัสดีครับผมจองชินเบสครับคิดถึงผมไหมครับคิดถึงผมไหมครับผมครับ
สวัสดีครับผม종현 롤란의 기타가 สวัสดีครับผม용화 롤란의 기타가 สวัสดีครับผม민혁 디크럼 캅
โอเค ถามถึงความรู้สึกดีกว่าครับพี่จียอนครับ ความรู้สึกของเขานะครับกับ World Tour ครั้งนี้ของเขาที่ประเทศไทยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
일단은 오늘처럼 공항에서부터 굉장히 많은 팬분들이 저희를 반겨주시고 그리고 또 이렇게 어딜 가나 이렇게 따라와 주셔서 저에게 항상 힘을 주시는 것 같아서 정말 감사하고 내일 공연으로 보답하도록 하겠습니다.
เดี๋ยวขอถามคำถามก่อนค่อยกรี๊ดได้ไหม พี่จียอนครับ กลับมาครั้งนี้ครับ กับคอนเสิร์ตน้ำดื่มช้าง Presents 2013 CNBLUE Blue Moon World Tour Live in Bangkok ทำไมพวกเขาถึงใช้คำว่า Blue Moon
네, 간혹 이제 보름달이 한 달에 두 번 뜰 때가 있는데요. 그 두 번째 뜨는 달이 blue moon이라고 하더라고요. 그 blue moon의 의미가 기적을 뜻하기도 하고 특별한 의미를 갖고 있기 때문에 저희 콘서트가 특별한 여러분들에게 의미를 선사하고자 그렇게 지었습니다.
เขาคิดกับพวกคุณเป็นความพิเศษ คุณก็ต้องคิดกับเขาเป็นพิเศษเหมือนกัน โอเคไหมนะครับผม โอ้โห ครั้งนี้ครับ CNBLUE นะครับ มีความพิเศษอะไรจะมอบให้กับแฟนๆ ในวันพรุ่งนี้บ้างครับพี่
특별한 이벤트는 일단 저희 이번에 발매한 ReBlue 앨범의 곡들을 태국 팬분들한테 들려드릴 예정이고요. 그리고 또 무엇보다 가장 특별한 거는 저희는 밴드다 보니까 라이브로 여러분들께 노래를 소개해드리는 게 아닐까 싶습니다.
ในวันพรุ่งนี้ครับ มีส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ พี่จียอนครับ ที่อยากให้แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจหรือว่าโอ้โห part นี้แหละของคอนเสิร์ตต้องเจ๋งมากแฟนๆต้องแบบคอยติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
아무래도 저희 ReBlue 수록곡들 그리고 I'm Sorry를 저희 ReBlue를 중점적으로 많이 준비를 했으니까요. 그런 것들 여러분들이 많이 또 따라 불러주셨으면 좋겠습니다.
ใครร้องได้บ้างเอาส่งเสียงหน่อยเร็วร้องได้กันหมดเลยนะครับพรุ่งนี้ฮะต้องร้องตาม CNBLUE ให้ได้เลยนะครับอยากให้ช่วยอธิบายถึงอัลบั้มนี้หน่อยครับพี่จียอนครับให้ CNBLUE อธิบายถึงหน่อยสำหรับ ReBlue นะครับสมาชิกทุกคนก็มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงด้วยนะครับและก็การตอบรับเนี่ยร้อนแรงมากๆครับ
네, 저희 CNBLUE가 데뷔가 1월 14일인데 그 1월 14일에 맞춰서 저희가 다시 CNBLUE 초심으로 돌아가자는 뜻에서 만들어진 앨범이고 총 6곡이 있고요. 전곡 저희가 앨범에 참여를 했습니다. 그래서 뭔가 좀 더 저희 CNBLUE의 색깔이 담긴 앨범이라고 생각합니다.
คือพวกเขาตั้งใจทำอัลบั้มนี้มากนะฮะมันมีความพิเศษหลายๆอย่างนะครับ Voice Thailand ใครที่มีไว้ครอบครองนะครับผมดีใจด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าพวกเขาทั้ง4หนุ่มครับตั้งใจมากๆกับ ReBlue อัลบั้มนี้ของพวกเขานะครับครั้งนี้ครับเขากลับมาประเทศไทยหลังจากที่1ปีที่แล้วเขาเคยมาครั้งนี้กลับมาประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างครับ
저희가 작년에도 여기 왔었거든요. 근데 1년 만인데 이렇게 아직까지 이렇게 저희를 많이 사랑해주시고 기다려주시고 이런 광경을 보면서 공연에 더 여러분께 멋진 공연을 보여드려야 되겠다는 마음이 들어요.
ครับผมฮะเดี๋ยวยังไงให้ทั้ง4หนุ่มนะครับฝากถึงคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมชมคอนเสิร์ตนะในวันพรุ่งนี้นะครับผมกับน้ำดื่มช้าง Presents 2013 CNBLUE Blue Moon World Tour Live in Bangkok ในวันพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 정말 감사드리고요. 많이 이렇게 찾아와 주셔가지고 감사드리고, 그리고 또 내일 공연으로 저희가 꼭 최선을 다해서 멋진 공연으로 여러분들께 여러분들의 사랑을 보답할 수 있도록 하겠습니다. 한 분 한 분 저희가 감사하다고 말 못하지만 정말 내일 공연으로 보답하도록 하겠습니다.
เอาละครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับอย่างที่แบงค์บอกไว้นะครับช่วงแรกครับของ Press Conference นะฮะเรามีให้ประมูลครับสร้อยข้อมือครับที่พวกเขาออกแบบเองเราจะให้ขึ้นมารับกับมือ CNBLUE เองเลยนะครับผมนะของชิ้นแรกนะครับคุณลูกหมูครับสร้อยตัวหนังสือ Blue Moon ของจองยองฮวานะฮะมาเลยฮะมาเลยครับจองยงฮวาครับคนแรกครับมาแล้วคุณลูกหมูครับ
선 물 전 달식 이 있겠습 니다.
팬분 한 분씩 이제 무대로 모셔서 한 분씩 선물을 전달하겠습니다.
เอาละครับ เชิญเลยครับ ทางด้านนี้ โชว์เลยครับเชิญเลยครับ พี่ครับ คุณลูกหมูยินดีด้วยนะครับ ระวังครับ คนที่สองครับคุณตันตันนะครับ สร้อยของลีจงยอนนะครับมีรูปกีตาร์พิมพ์คำว่า LJH นะครับ
네, 종현 씨 이제 선물 전달해 주시겠습니다.
คุณตันตันนะ ครับ คุณตันตันครับ เชิญเลยครับยินดีด้วยครับสบตาสักนิดก็ยังดีนะฮะ คนต่อไปครับคุณชฤนัทนะครับได้ของคังมินฮยอกนะครับเป็นรูป KMH นะฮะ
네,
สร้อยข้อมือนะฮะ
민혁 씨 이제 선물 전달식 있겠습니다. 네, 이제 한 발자국씩 앞으로 한 발자국씩 모시겠습니다.
สุดท้ายนะครับคุณมนัสวีนะครับ ได้ของลีจองชินนะครับเป็น CNBLUE นะครับตัว CNBLUE เลยนะ
이제 주세요.
โอ้โหยินดีด้วยนะครับกับทั้ง4ท่านนะครับขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับ